คือไอ้คนที่ฟังนี่ก็สักแต่จะฟัง แล้วก็จะเชื่อแต่ไอ้น้ำตาน้ำมูกของคนเขมรขี้แยนะครับ อันเนี้ยผมไม่ชอบเลยฝรั่งมีเหตุผลไม่ใช่เหรอทำไมไม่ดูมุมอื่นบ้างอะเห็นการร้องไห้แล้วเซนซิทีฟหรอแพ้น้ำตาหรือว่ายังไง แล้วทหารที่สูญเสีย การสู้รบที่มันเกิดขึ้น ที่มันจะดำเนินไปอีกนะ ถ้าเขมรยังเป็นแบบนี้ คนฝรั่งคนอินเดียไม่นึกถึงจุดนี้หรอ แล้วเคยถามเพื่อนบ้านคนอื่นบ้างไหม นอกจากดูเขมรเอง เคยถามคนลาวบ้างหรือเปล่า ทำไมวันนี้คนลาวส่วนมากอะเข้าข้างประเทศไทย ที่คนลาวอะทำไมถึงเข้าข้างคนไทย แน่นอนประเทศลาวมีเป็นประเทศเดียวเลยแหละ ที่ติดทั้งไทยและกัมพูชา ติดกับสองประเทศที่มีปัญหากัน และก็รู้เห็นทุกเรื่อง อาจจะไม่มากเท่าคนไทยกับคนเขมร แต่รู้เห็นทุกเรื่องมากกว่าชาติอื่นแล้วกัน อันนี้ผมพูดในหลักความจริงครับทุกคน และคนลาวก็รู้หลายๆปีที่ผ่านมา หลายอย่างที่ผลกระทบมันเริ่มก่อตัวขึ้นมานะ ปีสองปีเนี่ย ว่าคนไทยโดนอะไรบ้าง คนไทยอดทนอดกลั้นขนาดไหน
អ្នកឃើញវីដេអូនេះបងប្អូនជួយ share ម្នាក់បី បីដងបងប្អូនឲ្យពិភពលោកបានឃើញបងប្អូនព្រួញខាងស្ដាំដៃខាងក្រោមបងប្អូនណាបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណាបាទសូមឲ្យបរទេសថ្កោលទោសពួកអាចោសៀមបងប្អូនអាដេរឆានសំបីតែរូបបដិមាក៏ព្រះនារីដៃប្រាំបីបងប្អូនក៏វាកំទេចចោលដែរពួកវានេះសាហាវជូរជាតិណាស់បងប្អូនយើងត្រូវតែចាំតកូនតចៅតពូជបងប្អូនសូមឲ្យទឹកភ្នែករាស្ត្រខ្មែរឲ្យវាវិនាសសាបសូន្យពួកអាចោសៀមហើយបងប្អូនមានព័ត៌មានអីអាប់ដេតថ្មីបងប្អូនខ្ញុំជម្រាបជូនបងប្អូនក្នុងនាមយើងជាកូនខ្មែរយើងឈឺចាប់ណាស់បងប្អូនណាហើយបងប្អូនជួយចុចតាមដាន page ចុច follow ខាងក្រោមនេះបងប្អូន។
หลังจากที่ไอ้หนวดขี้แยคนนี้มาทำคลิปวิดีโอร้องไห้ให้คนดูว่าเนี่ยฮะพระศิวะถูกทำลายนะรูปปั้นถูกทำลายอะไรเงี้ย ก็มีชาวอินเดียชาวฝรั่งหัวทองบางคนนะครับที่ไม่เข้าใจมาต่อว่าประเทศไทยต่อว่าคนไทยว่านี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของพรมแดนและนี่มันเกี่ยวกับการเหยียดศาสนาเหยียดศาสนาของคนอื่นเหยียดเชื้อชาติอะไรว่าไปเยอะแยะมากมายครับทุกคนซึ่งคนพวกนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ฟังไอ้หนวดขี้แยนี่คนเดียวครับทุกคนนะเนื่องจากบอกว่าพระศิวะนี่เป็นพระที่ศาสนาฮินดูเขาเคารพบูชาเขาเทิดทูนนะมันก็เป็นรูปปั้นคุณทำลายทำไมอะไรถามอะไรเยอะแยะมากมายต่อว่ามากมายครับทุกคน แต่ในความจริงทุกคนรู้หรือเปล่าว่าศาสนาก็เรื่องของศาสนาคนไทยเขาไม่ลบหลู่แล้วในประเทศไทยนี้มีกี่ศาสนาทุกคนรู้หรือเปล่า มีเยอะแยะมากมาย คนไทยให้เกียรติ ซึ่งกันและกันเคารพทุกศาสนาทุกความเชื่อของแต่ละคน อันนี้คือเรื่องจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นอิสลามคริสเตียนพุทธ ฮินดู พราหมณ์ โอ้ยเยอะแยะมากมายครับ มีเยอะแยะมากมายจริงยอมรับไม่เคยมีอันไหนที่คนไทยออกมาต่อต้านขับไล่ แต่อันเนี้ย มันคือสัญลักษณ์ที่เขมรทำขึ้นมาเพื่อจะเอาไปอ้างสิทธิ์ ให้เข้าใจข้อนี้นะ เป็นสัญลักษณ์ที่เขมรทำขึ้นมาเพื่อจะเอาไปอ้างสิทธิ์ ในอธิปไตย ซึ่งมาทำอยู่บนอธิปไตยของไทยเขาจะยอมหรือ แต่นี่มันไม่ใช่การลบหลู่ หรือกระทำต่อศาสนาอื่น นะครับ คือไอ้คนที่ฟังนี่ก็ สักแต่จะฟัง แล้วก็จะเชื่อแต่ไอ้น้ำตา น้ำมูกของ คนเขมรขี้แย นะครับ อันเนี้ย ผมไม่ชอบเลยฝรั่งมีเหตุผลไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ดูมุมอื่นบ้างอะดูมุมนี้ทำไมเห็นการร้องไห้แล้วเซนซิทีฟหรอ แพ้น้ำตาหรือว่ายังไง นะ แล้วทหารที่สูญเสีย การสู้รบที่มันเกิดขึ้น ที่มันจะดำเนินไปอีกนะถ้าเขมรยังเป็นแบบนี้ คนฝรั่งคนอินเดียไม่นึกถึงจุดนี้หรอ นะครับ แล้ว เคยถามเพื่อนบ้านคนอื่นบ้างไหมนอกจากดูเขมรเองเคยถามคนลาว บ้างหรือเปล่า ที่เขาไม่ใช่คนไทยนะ ทำไมวันนี้คนลาวส่วนมากอะ เข้าข้างประเทศไทย อย่ามาบอกนะบอกว่าเฮ้ยเพราะคุณได้พึ่งพาประเทศไทย เพราะคุณไม่ทำงานประเทศไทยเขมรไม่ได้มาทำงานประเทศไทยหรอ อ่ะ ต้องพูดในหลักความจริงครับ วันนี้ เราเอาความจริงมา แย้งกันเลยดีกว่า ที่คนลาวอ่ะทำไมถึงเข้าข้างคนไทย แน่นอนประเทศลาวมีเป็นประเทศเดียวเลยแหละที่ติดทั้งไทยและกัมพูชา ติดกับสองประเทศที่มีปัญหากัน และก็รู้เห็นทุกเรื่อง อาจจะไม่มากเท่าคนไทยกับคนเขมร แต่รู้เห็นทุกเรื่องมากกว่าชาติอื่นแล้วกัน อันนี้ผมพูดในหลักความจริงครับทุกคน และ คนลาวก็รู้ หลายๆปีที่ผ่านมาหลายอย่างที่ผลกระทบมันเริ่มก่อตัวขึ้นมานะปีสองปีเนี่ย ว่าคนไทยโดนอะไรบ้างคนไทยอดทนอดกลั้นขนาดไหน ทำไมวันนี้อยู่ๆคนลาวถึงออกมาบอกว่าเมื่อไหร่คนไทยถึงจะทำเมื่อไหร่คนไทยถึงจะจัดการสักที เพราะมันเห็นไง และเห็นไหมตอนนี้เวลาเนี้ย ทางใต้ของเรามีการก็รีบเร่งทำ เขตพรมแดน ก็ต้องใช้จังหวะโอกาสนี้นะ เพราะอะไรก่อนหน้านั้นเกิดอะไร มันมันก็มีใช่ไหมแต่มันไม่ได้รุนแรงเหมือนที่ประเทศไทยเท่านั้นเอง นะ สิ่งนี้มีชาติอื่นเคยถามบ้างหรือเปล่าเคยถามความรู้สึกของเพื่อนบ้าน จริงๆเมื่อก่อนเราเองก็เคยมีปัญหากับไทยทำไมวันนี้เขารักอ่ะ เอาจริงๆเลยถ้าเอาน้ำหลักความจริงเลยนะ เราไม่เอาอคติใดๆทั้งสิ้นอ่ะ เราไม่เอาอะไรที่มันเป็นอคติมาใส่หัวเรา เนาะถอดทุกอย่างออกแล้วพูดกันยืดอกมาแล้วก็พูดกัน ยอมรับ จากความจริงทั้งสองฝ่าย จะรู้ว่าไทยเขาก็ต้องทำเพื่อชาติบ้านเมืองของเขา เพื่อความถูกต้อง และไปฟังไปมองแต่บอกว่าประเทศเล็ก ย่อมเป็นประเทศที่ไม่เริ่มก่อนย่อมเป็นเหยื่อ มันไม่จริงเสมอไปนะครับ ต้องมองไปที่หลักผู้นำเขาด้วยว่าเขานั้นเคยก่อวอร์ดอะไรมาบ้างเคยทำอะไรมาบ้าง นะครับ วันนี้เวลานี้ ทุกคนไปเห็นใจกัมพูชาไม่เห็นใจไทยหรอ นะ คือบางชาติเนี่ย ผมมองว่าเห็นผลประโยชน์มากกว่าเห็นใจกัมพูชานะแต่เหตุ ก็ก็เลยทำ ท่าทางเห็นใจ เพราะบางบางประเทศ มีคาสิโนอยู่ในนั้น นะ ญาติของใครนะ อันวา อย่างเงี้ยเป็นต้นและอย่างอย่างอินเดียเองก็มองแค่ภาพที่เห็นรูปปั้น รูปปั้นมันไม่ใช่อ่า สถานที่ทางศาสนานะที่เขาทำขึ้นมานั่นนะ ไม่ใช่วัดอินดู ก็เขาทำขึ้นมา ไม่ใช่สถานที่ที่ เป็นวัดวาอารามเกี่ยวกับทางศาสนา ที่สำคัญก็ทำรูปปั้นขึ้นมาก็ต้องเอาออกเพราะมันเขาทำมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ผมอาจจะใช้คำที่งดงามไม่ถูกนะแต่เขาทำรูปปั้นนั้นขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ นะครับ อย่างน้อยๆเห็นไหมวันนี้ สะท้อนเลยเอาภาพนี้ไปสะท้อนไปฟ้องเลย ร้องไห้ขี้แยไปฟ้องคนอินเดียก็มานั่งเห็นใจ ถ้าตรงนั้นเป็นเคหสถานเป็นพื้นที่เป็นประเทศเขมรแล้วไทยเข้าไปทำนะ อันนั้นก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจุดไหนตรงไหนเป็นเป็นพื้นที่พิพาทคุณมีสิทธิ์มาสร้างหรือตรงนั้นน่ะ มันไม่มีสิทธิ์ไม่ใช่เหรอ ถึงคุณสร้างอีกฝ่ายก็ต้องเอาออกอยู่แล้ว นะ แล้ววันเนี้ยผมเห็นพวกฝรั่งมาพูดบอกเลยผมเข้าไปดูคลิปหนึ่งนะผมรู้สึกขึ้นมากเลย แล้วก็เขาฟังแต่เขมรจริงๆอ่ะ นี่เขาเรียกฟังความข้างเดียวแล้วก็ไม่ได้เอาข้อมูลข้อเท็จจริงเลยเลยอะไรเลยมาหักล้างกันเลย เหตุผลอะไรไม่มีเลย นะครับแต่ก็ขอบคุณนะมีอีกหลายคนที่เข้าไป ต่อว่าให้กับฝรั่งคนนั้นให้กับอินเดีย นะ ก็ทำให้ออกมาเป็นสองฝ่ายก็เข้าใจไทยหลายๆฝ่ายเข้าใจไทยแต่ว่านั่นเป็นคอมเมนต์ ผมอยากให้เป็นการออกมาพูดมาแสดงออกมากกว่า นะ คือในความจริงก็อยากให้ถามบ้างเพื่อนบ้านที่ อยู่ติดกับ ประเทศสองประเทศที่มีปัญหากันที่สุดก็คือลาว ถามหลายๆคนบ้างเขาอยู่คนลาวที่มาเอา สร้างครอบครัวมีลูกมีผัวมีลูกมีเมียอยู่ที่นี่ ก็เยอะแยะมากมายเขาก็รู้เขาก็เห็น นะ คืออย่าพยายามมองว่าไทยเป็นผู้เริ่ม คือคุณเอา อคติตรงนี้มาใส่แล้วไทยประเทศใหญ่คือผู้เริ่มประเทศเล็กคือเหยื่อและตรงนี้มันก็ตัดสินไปแล้วอะไม่ฟังคนอื่น ก็ออกมาพูดได้อย่างนั้นอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องออกมาพูดในมุมของผมในสิ่งที่ผมเห็นผมเป็นคนลาวนะไม่ใช่คนไทย ถามว่า อ่าได้เสียไหมจากจุดนั้นไม่นะโดยตรงผมไม่ได้แน่ๆไม่ได้ไม่เสียแน่นอน แต่ความรู้สึกผมกระทบฮะ ประเทศที่เขาถูกกระทำแต่โดนคนอื่นมองว่าเป็นฝ่ายกระทำ และสิ่งสิ่งที่มันอ่าเป็นข้อพิพาทในชายแดน สัญลักษณ์ต่างๆที่เขมรพยายามสร้างขึ้นมาว่าเป็นม้าเป็นรูปปั้นต่างๆอะไรเงี้ย มันสมควรต้องออกไหมก่อนที่เขาจะมาคุยกัน นะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่ามาพูดอะไรที่แบบว่าให้ร้ายประเทศอื่นกันเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ผมก็มาฝากทุกคนเท่านี้ฮะทุกคนคิดเห็นยังไงในมุมที่มันปรากฏอยู่ตรงนี้ในสิ่งที่มันปรากฏอยู่ตรงนี้ผมก็มาฝากให้คนแสดงความคิดความเห็นกันครับทุกคนลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม